สวัสดีครับ อะไรเอ่ยเก่ามาใหม่ไปนะหัว HDMI นี่เองนะครับ อันนี้สายเก่าของลูกค้าส่งมาเป็นสภาพนี้ครับ ท่านดูครับ นี่พังยับเยินลูกค้าแกะไปแล้วด้วยนะครับตรงนี้ หัวก็บุบบูบี้หมดเลยนะครับ ดีอย่างเดียวคือฟันไม่หัก ฟันไม่หักแสดงว่ายังไม่แกะนะครับ ติ้ว <laughs> โอเค นี่มาดูครับ สภาพเดิมเป็นแบบนี้ ได้ใหม่กลับไปเป็นแบบนี้ครับ เป็นไงครับ สวยงามตามท้องเรื่องไหมครับ HDMI High Speed นะครับ ตัวนี้รองรับ 4K ด้วยนะครับทำเสร็จแล้ว test แล้วได้ 4K ด้วยนะครับ ที่ 30 Hz นะฮะ ดูให้ดูชัดๆ เก่ากับใหม่เป็นไงครับ ดีแบบนี้นะครับ โอ้โห ใหม่แบบนี้ ดีแบบนี้ หรูหรากันแบบนี้นะครับ เรื่องอะไรที่จะไม่เปลี่ยนล่ะนะฮะ สายหักสายพัง ส่งมาเลยครับ HD Solution นะฮะ ติดต่อสอบถามได้นะครับ 0624378900 0624378900 เบอร์นี้มีไลน์นะครับ ทักไลน์มาก็ได้นะครับผม ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ